สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันวันนี้เช้าวันอังคารที่ 10 ตุลาคม 2566 นะครับ หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องในขณะเดียวกันโซนอีสานตอนบนนะครับอีสานตอนบนกับเหนือเริ่มที่จะ ได้รับสัมผัสบรรยากาศของอากาศหนาวนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ขออภัยนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวนะครับได้เริ่มที่จะเข้ามาครอบคลุมในโซนทางด้านภาคอีสานนะครับภาคอีสานและภาคเหนือทำให้เช้านี้หลายพื้นที่เริ่มที่จะมีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคกลางและก็อีสานตอนล่าง ช่วงเช้านี้ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในแต่ละโซนครับแจ้งข่าวมานิดนึงนะครับอากาศเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงเช้านี้เริ่มที่จะ ได้รับในส่วนของ ลมโชยเย็นลมเย็นโชยๆมาหรือยังครับในส่วนของอากาศหนาว สำหรับโซนอีสานน่าจะเริ่มหนาวแล้ว ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปโดยการแจ้งข้อมูลอากาศในแต่ละพื้นที่มานะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันขอบคุณล่วงหน้าสำหรับท่านผู้ชมที่แจ้งข่าวสารในเรื่องของสภาพอากาศใน พื้นที่ที่ท่านผู้ชมอยู่มานะครับ นี่นะครับถ้าดูจากในส่วนของกลุ่มเมฆนะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่อยู่แถวโซนทางด้านอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือด้านตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงเช้านี้ฝนถล่มหนักนะครับ ฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้เช่นเดียวกับเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับส่วนทางด้านอีสานวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ มีแดดให้เห็นนะครับแล้วก็อากาศน่าจะเริ่มหนาวแล้วนะครับรับลมหนาวแต่เช้านะครับในโซนอีสานนะครับโซนอีสานกับภาคเหนือนะครับ ซึ่งถ้าดูจากเรดาร์ฝนนี่นะครับก็จะเห็นนะว่านี่นะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลัง ตกอยู่ณเวลานี้แถวโซนภาค อีสานตอนล่างนะครับชัยภูมิโคราชนะครับเพชรบูรณ์บุรีรัมย์นะครับมีกลุ่มฝนสุรินทร์เช่นเดียวกับโซนด้านนี้จะเป็นพระนครศรีอยุธยา ฉะเชิงเทราปราจีนบุรี ระยองจันทบุรีตราดชลบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมรับฝนด่วนนะฝนกำลังจ่อเข้ามานะครับ ก็เป็นในส่วนของภาคอีสานตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกในช่วงเช้านี้ ที่ต้องเตรียมเก็บของด่วนครับฝนกำลังจ่อเข้ามาถล่มหนัก ส่วนทางด้านภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือบางส่วนเริ่มที่จะ มีลมหนาวเย็นๆแล้วนะครับในช่วงเช้าถ้าตื่นมาเช้าก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวแล้วนะครับท่านผู้ชมแจ้งข่าวมานะครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็หลายพื้นที่น้ำเริ่มที่จะ ล้นตลิ่งแล้วเนื่องจากว่ามีการปล่อยน้ำออกมาจากในส่วนของโซน อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หรือว่าเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชมไปดูในโซนที่ ฝนมากก่อนแล้วกันนะครับ ดูเรดาร์จากขอนแก่นนะครับนี่นะครับอีสานตอนล่างในช่วงนี้ช่วงเช้านี้ยังคงแรงไม่แผ่วฝนถล่มหนักนะครับ วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์มีฝนนะครับ เทพสถิตชัยภูมิ อำเภอซับใหญ่นะครับอำเภอหนองบัวระเวอำเภอบำเหน็จนรงค์ อำเภอจตุรัส อำเภอเนินสง่านะมีกลุ่มฝนอำเภอเมืองชัยภูมิมีฝนบางส่วนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทพารักษ์โคราช อำเภอด่านขุนทดโคราชนะครับอำเภอพระทองคำ อำเภอขามสแกแสงมีกลุ่มฝนนะครับ อำเภอคงโคราช อำเภอโนนสูง อำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอขามทะเลสอ อำเภอสูงเนิน อำเภอสีคิ้วอำเภอโชคชัย อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอจักราชอำเภอพิมายอำเภอห้วยแถลงอำเภอ หนองบุญมากนะครับ แล้วก็อำเภอคอนบุรีเตรียมรับฝนต่อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทิศทางฝนกลุ่มนี้ แต่ไล่ไปดูให้หมดก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์ อำเภอ หนองหงส์อำเภอหนองกี่ อำเภอโนนสุวรรณ อำเภอนางรอง อำเภอชำนินะครับอำเภอลำปลายมาศ อำเภอประโคนชัยอำเภอระหารทรายอำเภอบ้านกรวดนะครับ อำเภอพระพลาชัย อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ ก็บุรีรัมย์ก็ครึ่งจังหวัดเช่นเดียวกับ อำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ อำเภอพนมดงรัก อำเภอสังขละอำเภอกาบเชิงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นราศีสไลศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ ดูทิศทางกลุ่มฝน ก็เคลื่อนตัวจาก ตะวัน ออกเฉียงใต้ขึ้นไปยังตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่โซนถัดไปต่อจากอำเภอเหล่านี้เฉียงไปด้านเหนือนะครับ เตรียมรับในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ รอบนี้ อากาศเย็นไล่ฝนลงไปทางด้านอีสานตอนล่างแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่โซนอีสานตอนบนก็ น่าจะเริ่มสัมผัสอากาศหนาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุดร สกลนคร นครพนมเลยนะครับ มุกดาหาร รวมทั้งหนองคายบึงกาฬนะครับ ก็แจ้งข่าวมานะครับท่านผู้ชมสถานการณ์เป็นยังไงบ้างขอนแก่นบางส่วนเริ่มที่จะมีลมหนาวแล้วนะครับท่านผู้ชมแจ้งข่าวมาได้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝนตกหยุดเมื่อคืนนี้ เช้าต่อมาก็ เริ่มที่จะมีอากาศเย็นลงนะครับ เมื่อวานนี้บางท่านก็ได้รับทั้งในส่วนของ ลมหนาวแล้วก็ ฝนตกนะครับก็สลับกันไปเป็น ช่วงการเปลี่ยนฤดูกาลนะครับ ไปดูเรดาร์สกลนิดนึงนะครับดูเรดาร์ทางด้านสกลนคร นี่นะครับทางด้านประเทศเพื่อนบ้านเราก็เริ่มจะหนาวแล้ว ทางด้านนี้นะครับอุดรธานีทุกอำเภอเริ่มจะเย็นนะครับหนองคายบึงกาฬ สกลนครนะครับนครพนมเริ่มจะมีอากาศเย็นนะครับ มุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับโซนนี้กาฬสินธุ์นี่น้ำท่วมอยู่นะครับยโสธรหลายพื้นที่น้ำท่วมอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ฝนน่าจะเริ่มลดลงแล้วหนองบัวลำพูก็เช่นเดียวกันนะครับเริ่มจะอากาศเย็นนะครับ ไปดูโซนภาคกลางนะครับวันนี้น่าจะหนักพอสมควรในโซนภาคกลางในช่วงนี้ มีกลุ่มฝนศรีประจันสุพรรณบุรีนะครับโพทองอ่างทอง ตรงนี้ก็จะอำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยาอำเภอคลองหลวง อำเภอลำลูกกาอำเภอองครักษ์นครนายกอำเภอวิหารแดงสระบุรีบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรา ปากพีนครนายก บ้านสร้างปราจีนบุรีเมืองปราจีนบุรีอำเภอศรีมโหสถ ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีอำเภอพนมสารคาม อำเภอแปลงยาวฉะเชิงเทราอำเภอสนามชัยเขตนะครับ โซนนี้จะเป็นราชยาวนครสวรรค์คลองขลุงกำแพงเพชร ขานุวรรักษ์บุรีกำแพงเพชรอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ศรีเทพเพชรบูรณ์ อำเภอเทพสถิตชัยภูมิทรัพย์ใหญ่บำเหน็จนรงค์ด่านขุนทดจตุรัส เนินสง่าพระทองคำคงขามสแกแสงโนนสูงโคราชเมืองนครราชสีมาขามทะเลสอสูงเนิน ด่านขุนทด นะครับอำเภอโชคชัยก็โคราชฝนตกหนักแต่เช้านะครับเช่นเดียวกับในส่วนของภาคกลางต่อเนื่องมายังภาคตะวันออกในช่วงเช้านี้ มีฝนถล่มหนักหลายพื้นที่ลาดยาวนครสวรรค์มีฝนนะครับขานุวรักษ์บุรีคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ส่วนภาคเหนือบางพื้นที่น้ำเริ่มท่วมแล้วนะครับท่านผู้ชมแจ้งข่าวมาได้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างดูเรดาร์ทางด้านโซนตะวันออกเลยนะครับเจอกลุ่มฝนจำนวนมากอยู่โซนตะวันออก อำเภอบ้านฉางระยองนะครับ เมืองระยอง บ้านค่ายปลวกแดงศรีราชา บางระมุงนะครับฝนถล่มหนัก อำเภอบ้านค่ายระยองอำเภอวังจันทร์อำเภอเขาชะเมา อำเภอหนองใหญ่ชลบุรีบ้านบึง บ่อทองอำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับสนามชัยฉะเชิงเทรา แปลงยาวฉะเชิงเทราพนัสนิคม อำเภอศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถ บ้านสร้างปราจีนบุรี บางน้ำเปรี้ยว คลองสามวา ปากเกร็ด นนทบุรี ราชหลุมแก้ว สามโคก ปทุมธานี คลองหลวง บางปะอิน พระนครศรีอยุธยา วิหารแดง สระบุรี องครักษ์ บ้านนา เมืองนครนายก ปากพลี เมืองปราจีนบุรีศรีมโหสถ นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนนะครับในโซนทางด้านภาคกลางต่อเนื่องตะวันออก เดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวัน ออกมายังตะวันตกนะครับ เพราะฉะนั้น กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วง เช้านี้เตรียมรับฝนชุดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ รวมทั้งฝั่งเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะฝนกำลังจะข้ามฝั่งมาจากในส่วนของ อ่าวไทยรูปตัวกอนะครับ น่าจะเข้ามาทางด้านโซน เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะครับ เตรียมรับมือในช่วงเช้านี้เป็นกลุ่มฝนใหญ่นะครับ ตอนนี้มวลอากาศเย็นไล่กลุ่มฝนลงมาด้านล่างมากขึ้นนะครับ ทางด้านอีสานตอนบนก็จะเริ่มหนาวแล้วท่านผู้ชม อาจจะได้สัมผัสนะครับ ไปดูโซนภาคเหนือนะครับ มีกลุ่มฝนเล็กน้อยแถว อำเภอแม่สะเรียงนะครับ แม่ฮ่องสอน อำเภอแม่วางเชียงใหม่ อำเภอสันทรายอำเภอดอยสะเก็ด อำเภอดอยเต่านะครับ แล้วก็